สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการ Geo Cast Game นะครับ นี่อยู่ผมจิโอวันนี้จะมาเล่น Minecraft Part 2นะครับ วันนี้จะมาสร้างบ้านกันแบบ เอาตรงนี้เนาะ แบ่งไปเดี๋ยว โอ้ยเหี้ย ปึ๊บ หมดเลย โอเค เอาตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน ตึ๊บ 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โอเค1 2 2 4 5 6อ้าว โอ้ย ชื่อปุ๊บปุ๊บ โอเค เอา1 5เอา 5 6 7โอเค โอเค บ้านเอาหลังเล็กๆ เนอะ ชึบ ชึบโอ้โหต้นไม้อีกกู กำเบย ลำบากมาก
แข่งเล่น
โอเค โอเค อึบอับ ชึบ โอเคเลย โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะดีไหมโอเคแค่นี้ก่อน โอเค ขุด อะไรใครร้องไห้วะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โหเหล็กเอ้ยไม่ใช่เหล็กเอ้ยอะไรวะ นี่ หิน ดีมากทัน โอเควันนี้ไม่อยากแคสเสียงดังนะ ไม่รู้ part นี้จะสร้างบ้านเสร็จหรือเปล่า เอาแค่พื้นฐานก่อนเราค่อยมาต่อเติมบ้าน โอเคเสร็จปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ ดึบ ดึบจึ๊บดึบ โอ้โหไม่พอแน่เลยว่ะ ตัดไม้อีกแล้ว จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวไว้ขุดใต้ดินมั้งดิ
เราขุดข้างนอกนะครับเราไม่ขุดข้างในบ้าน
ขุดไหมแล้วนายที่
อ๋อ นี่เหรอครับ แป๊บแป๊บนึง โอเค อากาศแจ่มใสวันนี้ ชึบ อย่าเห่าสิหมา หมาน้อย <coughs> ชึบถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ คอมกลากคอมกลากฮะ โอ้ตายแล้ว ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้โอ้ตกหลุม เราเว้นว่างไว้ทำไปลงถ้ำนะครับไม่ต้องตกใจผมไม่ได้ลืมหรืออย่างใดทั้งสิ้น โอ้ย หิวด้วยอ้าวโอเคไม้หมดเรียบร้อยแล้วจะย้ายทำไม เจ้าของตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันอึ๊บ ชิ ประตู ทางออกอยู่นี่แล้วกัน โอเค จะมาตัดไม้กัน
หิว
เฮ้ยหิวแล้วตอนนี้วะ ไปให้สุดขอบฟ้า ปึ๊บปึ๊บเจ้าแหลกไหมเนี่ย โอ้แหลกแหลกแหลกไก่ โอ้ no ไก่
ไข่ด้วย เลี้ยง
แม่ไก่โอ้แหลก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  ขออภัยด้วยนะครับที่มันแหลก มานี่นะเจ้าน้องไก่ โอเค ไม่ต้องมองหน้าโดนแน่นอนโดนอ๋อ ไล่ไก่หาบ้านหลงทางอ่ะ
ระวังไข่
เหรออ๋อไก่ โอเค เหนื่อย บ้านเรามันสร้างตรงนี้ก็มันไม่ค่อยโอเคอะ แต่ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา โอ้ยแหลกจัง แป๊บนึง ไม่ใช่น้ำมันนี่หว่าแหลก แหลกจุงเบยรู้แล้วครับ
เดินบ้าน
เราจะมาหาไม้กัน กินเนื้อไก่แม่งมันไส้ เอ้ยพอก่อนจะมืดแล้วนี่ว่า โอ้กำ ปวดคอ ท้ายสุด แล้วว่าเรามานอนก่อนแล้วตื่นเช้าเราค่อยไปใหม่นะครับ โอเคเราโอ๊ะ เสียงอะไร ชื่อปุ๊บนอนอ่ะ โอ้จาน ชื่อปุ๊บโอเค สักครู่ ปุ๊บ อุ้ยโอ้โห60อันเองอ่ะ ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีนะกัน โอเคเราจะค้าประตูปุ๊บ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 โอเคได้ประตูมาแล้ว อ้อยลืมต้องวางข้างนอก นี่โอเค โอ้ เราจะมาขาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคได้เตามาแล้ว นี่ติดข้างบนเลย โอเคจะมาคาบกล่องตึ๊บตึ๊บเฮ้ยสเกลตันอย่าไม่ดี แน่ พี่นอนน้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก จริงๆนะอ้อสเกลตันไอ้ห่า เดี๋ยวจะขึ้นโอ้ยตาย ตายแน่เบยเอ้า หลับ อย่าเข้ามานะ จะไฟโอ้โห skeleton ทนทานทนทานจะไฟเหรอจะไฟใช่ไหมนะสรุปเนี่ย ก็เข้ามา skeleton แบบนี่ต่อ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 โอเค นี่ครับเราจะโชว์พระราบยิงสอน โอ้ลืมไปกระสุนไม่มี เฮ้ยโอ้เนื้องับในของดีโอเค
เอากระจก
แป๊บหนึ่งสแป๊บหนึ่ง
โอ้ลูกศรปักหัว
อ่ะโอ้โห เต็มหัวเลยครับ โอเคกินซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ไม่ใช่ ดิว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 เฮ้ย
ไม่
skeleton เฮ้ยขอโทษครับขอโทษแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย skeleton ระแวงระแวง
เก็บด้วยเดี๋ยวร้องไห้
เก็บซาโอเค ฮ่า
อ๋อ
ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เอาไม้ โอเค โอ้โหเนื้อ ไก่เนื้อไก่ เนื้อไก่อร่อยดี เออ โอเคแล้วก็เอาไม้มากั้นก่อน โอเค นี่ตึ๊บ ตึ๊บ อ้าว ชึบชึบเราเอาบ้านแบบ ขั้นเบสิกก่อนนะเอาธรรมดาก่อน อ้อยไม่มีไม้แล้วมันอยู่ไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เสียงเหมือน สเกลตัน จะเข้ามานะ นี่น้องๆหนูๆนะ โอเค อ่ะมาเห่าอะไรอ่ะ นั่น แหละกันเนี่ย คอมกลาครับคอมกลาอย่าใส่ใจอย่าใส่ใจ ช่วงนี้ไม่ได้แคสนานเลยนะครับ ไม่ค่อยว่าง โอ้โห บ้านโคตรต่ำอะดูอย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ โอเค นี่โอเค นี่โอเค อ้าวล่วงโอ้ใครยิงวะ เฮ้ย จื๊บปุ๊บ โอเค ปุ๊บปุ๊บ เอ้ย เฮ้ยต่ำว่ะ โอเคต่อบนแล้วกัน เอ๊ะ โอ้ โอ้กำ ไม้หมดครับ เดี๋ยวได้ตัดตอนตัดได้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไว้ผมมาสร้างนอกฉากแล้วกัน โอเค สวัสดีครับไปเจอกัน part หน้า